สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวที่ถักหนังยางที่ถักหนังยางนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำเลยก็หาอะไรมารีวิวก็คือที่ถักหนังยาง กล่องกล่องถูกมากห้าเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ในกล่องนี้แล้วเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวให้ดูกล่องมันนะคะ รอแป๊บนึง ค่ะเนี่ยค่ะ กล่องหนังยางมันก็จะเป็นขนาดเนี้ย ใหญ่ไหมล่ะ มีทั้งครบอุปกรณ์อะไรต่างๆ ครบหมดเลย ห้าเก้าบาท กล่องใหญ่ ดูสิ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เพิ่งซื้อมาวันนี้นะ เอ้ย เพิ่งซื้อมาเมื่อเมื่อวันพุธนะ แต่นี้วันศุกร์แล้ว เพิ่งซื้อมาฮะ ดูสิ กล่องใหญ่เนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวเอาวางไว้นี่แหละค่อยเก็บนะ โอเค มาดูเลยค่ะ มาดูกล่อง มาดูกล่องนี้ก่อนนะ เราบางจุน้อย มาดูกันเลยค่ะ เสียงแหบไปหน่อย อุ๊ยเปิดยากจัง แต่แป๊บหนึ่งนะคะ ขอวางกล้องไว้ก่อน ค่ะเนี่ยค่ะ มันมีอยู่สิบสองสี สิบสามสีสิ เป็นถุง อันนี้มันมาให้อยู่แล้ว เป็นพวกตกแต่งใส่แบบ ใส่แบบนั้นค่ะ เดี๋ยวให้ดู นะให้ใส่ไว้แบบนั้น ใส่เป็นแบบนั้น สวย เออเนี่ยไงที่เราถักเอง จะให้ใส่เป็นแบบนั้น สวยน่ารัก มีสีชมพู สีเขียว สีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน สี ม่วง ขาว แล้วก็ส้ม มันส้มนะ ไม่ใช่แดง นะที่เราถักเอาไว้ อุปกรณ์ถักก็มีนะเป็นอุปกรณ์ถัก มีสีเหลือง สีดำ สีชมพู สีฟ้า สีน้ำเงิน ใช่ปะ สีม่วงนะคะ สีม่วง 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 สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็มีไอ้ที่ถัก ถักไอ้ที่ใส่ แล้วก็มีหนังยางเพชรอะค่ะ อยู่ในนี้มันเป็นต่างหากนะ เราซื้อมา ไม่ใช่ซื้อมาด้วยกันนะคะ เป็นอุปกรณ์ถักค่ะ เดี๋ยว เราถักให้ดูไหมคะ เอิมเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาถักให้ดู สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย